กลับมาไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สัญญาณขาดหาย เพราะเมื่อกี้อยู่ใน อุโมงค์ Tunnel of Light ข้างในก็จะสัญญาณไม่มีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอยู่ตรงบริเวณปากทางเข้า ร่องเขา Kiyotsu นะครับเนี่ย ตรงก็จะเป็นร่องเขาเป็นร่องระหว่างภูเขาสองลูกที่เห็นอยู่ด้านหลัง ก็จะมีธารน้ำไหลนะครับ ส่วนทางด้านหลังผมที่เป็นอุโมงค์เนี่ยก็คือทางเข้าไปยัง Tunnel of Light ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ซึ่งข้างในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาตกแต่งมีการออกแบบโดยศิลปินนะครับ ให้มีศิลปะที่สวยงามเดินเข้าไปแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่ง ก็ไปดูได้ในไลฟ์ที่แล้วที่ผมไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นภาพภายในอุโมงค์แห่งนี้นะครับ ด้านข้างอุโมงค์ ของผมเนี่ยก็คือบริเวณร่องเขา Kiyotsu ซึ่งจะมีบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวภาพบรรยากาศให้ได้ชมกันนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของร่องเขา Kiyotsu นี่ทีมของเราเดินออกมาแล้ว เป็นไงบ้างครับ <laughs> เดินกันออกมา 750 เมตร ไปกลับก็ 1 กิโลครึ่งนะครับ ก็จะมีธารน้ำไหลอยู่ข้างๆนะครับ ออกมาทางด้านนอกก็จะมีร้านไอศครีม ให้รับประทานร้านขนมนะครับ ร้านกาแฟ นะครับ ซึ่งบางคนก็ออกมานั่งพักทานของหวานกัน นะครับ ไอศครีม นะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหน้านะครับ ตรงทางเข้าเพราะบริเวณข้างหน้าเนี่ยแถวนี้ก็มี ดอกซากุระด้วยนะครับ ที่นี่เนี่ยอากาศยังเย็นอยู่เลย อุณหภูมิก็ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 14-15 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ก็ถือว่า อากาศกำลังสบายสบายนะครับ ตรงบริเวณ ที่เราจอดรถเนี่ยเขาก็จะเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้การพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่เนี่ย เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับเขาเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ครบ แล้วก็เป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวซึ่งถูกทิ้งร้างมานาน เดิม บริเวณอุโมงค์เนี่ยเคยเปิดให้บริการแล้วก็ปิดไปตอนนี้กลับมาพัฒนาจากอุโมงค์ร้างเนี่ยเอาศิลปะต่างๆมาประดับก็เลยทำให้ สวยงามขึ้นนะครับ ต้นไม้ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยจะเป็น ซากุระพันธุ์สีขาวนะครับ ซึ่ง ก็จะหายากนิดนึง แต่ว่ามัน เป็นช่วงท้ายๆของซากุระในละแวกนี้แหละ ใบมันก็ดอกก็จะร่วงลงมาเยอะใบก็เริ่ม ขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็จะเห็น ซากุระก็จะเป็นดอกสีขาว แต่พอใบมันเริ่มออกเนี่ย ซากุระมันก็เริ่มร่วง นะครับเป็นช่วงท้ายๆของซากุระในละแวกนี้แล้ว นะครับ ถ้าเดินมาทางซีกนี้ก็จะเป็น จุดที่ให้ขึ้นไปถ่ายรูป เราเดินไปดู ด้านนี้กัน ข้างหน้านั้นก็จะเป็นซากุระเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดนิงาตะนะครับ ซึ่งนิงาตะเป็นเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของสาเกชื่อดังของ ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่าที่นิงาตะเนี่ยเขาบอกว่ามีพันธุ์ข้าวพันธุ์ที่ดีที่สุดที่จะเอามาหมักทำสาเกได้ อากาศที่นี่กำลังสบายครับประมาณ 15-16 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง นะครับให้ดู ดอกซากุระ ต้นทางขวานี่ก็จะเป็นดอกซากุระสีชมพูอ่อนๆส่วนต้นทางซ้ายเป็น ดอกซากุระพันธุ์ที่เป็นใบ ที่เป็นดอกสีขาว ครับซึ่ง ซากุระมันมีทั้งหมด 13 สายพันธุ์ แต่ว่าสีขาวนี่จะหาดูยากกว่า ทั่วๆไปนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมก็ จะไลฟ์สถานที่เที่ยวให้ ชมเป็นระยะระยะนะครับอาจจะ ไม่ได้ชมตลอดเวลา แล้วก็ ไลฟ์อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งนี้พอจะให้ดูซากุระเหมือนกัน ซึ่งนี้ก็ยังมี ซากุระบานอยู่ แถวนิงาตะเนี่ยมันอยู่กลางๆประเทศ พรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มขึ้นเหนือเนี่ย ก็จะเห็นซากุระมากขึ้น คือทริปนี้เนี่ย เราเที่ยวจากโตเกียว วิ่งขึ้นไปถึงฮอกไกโดเลย เพราะฉะนั้นระหว่างทางคิดว่าพอเราเริ่มขึ้นเหนือก็จะเห็นซากุระ ทริปนี้น่าจะ full bloom แถวแถว ฮิโรเซกิ คิดว่าอีก 2-3 วันนะครับ เราจะได้เจอซากุระ ในช่วงที่ full bloom เต็มที่ แถวนี้ซากุระก็จะเป็นช่วงท้ายๆแล้ว อย่างต้นข้างหน้าที่เห็นเนี่ย ก็เป็นซากุระที่ ใกล้จะร่วงแล้วผ่านพ้นช่วงบานเต็มที่หรือที่เขาเรียกว่าช่วง full bloom ไป เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ คิโยสึนะครับ เป็นร่องเขาคิโยสึ นี่ก็เป็นรูปดอกซากุระนะครับ มาให้ชมกัน แล้วก็มี สังเกตที่พื้นก็จะเห็น ซากุระที่ร่วงไปหมดแล้ว ช่วงนี้เนี่ยน้ำจะแรงเพราะว่า หิมะมันเริ่มเข้าสู่ฤดูสปริงหิมะบนยอดเขาก็จะละลาย ลงมาเป็นน้ำอย่างที่เห็นน้ำสีฟ้าสวยเลยนะครับ นะครับ ก็ เก็บเกี่ยวบรรยากาศมาให้ชมกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า มีโอกาสก็จะ ไลฟ์กันอยู่เรื่อยๆนะครับ มาเที่ยวกับ Around the World ครับได้มาเที่ยวในสถานที่แปลกๆที่ คนทั่วไปคือนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยรู้จักสถานที่พวกนี้อย่าง Tunnel of Light ก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดให้เข้าเที่ยวได้ไม่นานนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเมื่อไปสถานที่ท่องเที่ยวถัดไปก็จะไลฟ์เอาให้ เพื่อนๆทางบ้านได้มีโอกาสได้มาเหมือนกับเที่ยวกับ Around the World ไปด้วยนะครับ